เมืองนะเจ้า แล้วก็ทางทีมงานของตำบลบ้านตุนนะเจ้าเนาะทั้งหมดทั้ง15ท่านที่วันนี้มานะเจ้าเนาะแต่ว่าก็อู้กันแล้ว แต่เขาไม่ได้อู้กันอย่างนี้เนาะอู้กันแต่จริงอะกระบวนการเนี่ยมันจะง่ายๆนะเจ้าเพราะว่าเขาจะเนี่ยจะได้คือ15คนเนี่ยนะเจ้าเนาะเป็นคนที่เป็นผู้ขยายผลนะเจ้าแต่ที่นี่ถ้าอู้ตอนนี้นะเจ้าก็อู้อะต้องรบกวนเนาะเพราะว่าส่วนมากเนี่ยเขาจะรู้จักกันแล้วก็เขาก็เจอกันในหลายวิธีแล้วนะเจ้าท่านก็เป็นปราชญ์ชุมชนจนถึงขั้นเป็นวิทยากรนะเจ้าเป็นแกนหลักที่อยู่ในของตำบลบ้านตุนเฮานะเจ้าแต่วันนี้15คนเฮาก็ต้องจะมาเป็นนักเรียนนะเจ้าเนาะเป็นนักเรียนที่จะมาอู้แล้วก็มาแชร์กันนะเจ้าอย่างที่ว่าจริงกิจกรรม3วันนี่นะเจ้ามันเป็นกิจกรรมที่เป็นเปิ้นฮ้องว่ากระบวนการแลกเปลี่ยน อยากฮือฮู้ว่าคนนี้ เป็นปี้ฮู้ในเรื่องนี้นะคนนี้ฮู้แหมเรื่องหนึ่งนะเจ้าแล้วก็มาอู้กันแล้วก็สุดท้ายวันสุดท้ายนะเจ้า อันเขาจะมาทำแผนปฏิบัติกันว่า ถ้าตำบลบ้านตุนน่ะทิศทางเขาเนี่ยถ้าจะเอาโมเดลของกงธนูนะเจ้าเนาะตำบลกงธนูของตีลพบุรีเปิ้นว่าระดับประเทศมาเนี่ย ของบ้านตุนเขาจะวางทิศทางวางแนวทางกันจะได้นะเจ้า แต่ว่าติบ่ลงรายละเอียดนะเพราะว่าพอท่านดูตรงตีคลิปวิดีโอของท่านอธิบดีกรมการชุมชนแล้วจะมันก็เขามีการประกวดนะคะ ตัวแทนของ จังหวัดนะเจ้าที่เป็นตัวแทนไปตรวจเขตตรวจราชการของเขาเนี่ยจะแข่งอยู่4จังหวัดนะเจ้ามีเจียงไฮ้มีแป้มีน่านมีพะเยานะเจ้า ถ้าได้เป็นตัวแทนจะได้ตำบลละ จะได้เจ้า 100,000 บาทนะคะเพื่อว่าเอามาดำเนินการนะเจ้าว่าปรับปรุงว่าส่วนไหนขาดส่วนไหนที่ยังเฮาอยากคือจะมีการส่งเสริมและสนับสนุนต่อนะเจ้าหรือว่าจุดไหนที่ว่ามันดีแล้วเฮาก็จะพัฒนาให้มันดีขึ้นจุดไหนที่มันบ่ดีเฮาก็ลองไปปิดเนาะเปิ้นฮ้องว่าปิดรอยรั่วตรงนั้นนะเจ้าอันนี้พอได้ปุ๊บนะเจ้า ประมาณนะเจ้าเนาะเปิ้นให้เวลาแค่ ทั้งประเทศเนี่ยนะเจ้า Kick off 76 จังหวัดเนี่ยคือเสร็จสิ้นไปประมาณวันที่19นี่นะเจ้าเนาะก็คือระดับจังหวัดต้องสตาร์ท17นะเจ้าก็ขอบคุณถึงว่าเป็นวันเนี้ยท่านเป็นตัวแทนของจังหวัดพะเยาที่ฮือกับเก่าอำเภอเพิ่นมาดูงานนะเจ้า หลังจากนั้นอำเภอต้องทำเสร็จภายใน25เจ้าวันที่1มีนานี่ปิดหมดเลยทั่วประเทศเพราะฉะนั้นอ่ะจำนวนปริมาณมันจะเท่ากับนะเจ้าเนาะ76 จังหวัดบวกกับ878อำเภอ นะเจ้าก็คือสแลชตำบลสแลชหมู่บ้านนะเจ้าเนาะอันนี้ก็อยากจะนำเรียนว่าทำไมกระบวนการตรงนี้แล้วก็ปิดเลยนะปิดจอบเหลือนั่นก็คือเป็นกระบวนการของการติดตาม ซึ่งในเนื้องานนะเจ้า การที่เราจะมานั่งคุยกันวันนี้เนาะ เจอหัวหน้าอำเภอแหมละนะเจ้า ในฐานะอยู่กลุ่มงานส่งเสริมเนาะเจ้าเนาะ จะดูแลในเรื่องของการฝึกอบรมนะเจ้าเนาะ พัฒนาศักยภาพของผู้นำ จนถึงการขับเคลื่อนกิจกรรมงานพัฒนาชุมชนในพื้นที่นะเจ้า แล้วก็จะมีทีมนะเจ้า ประเดี๋ยวนี้ทีมจังหวัดอยู่ไหน เนาะ มันจะมีทีมนะเจ้า จะมีทีมในการอบรม 3 วันเนี่ย จะมีกลุ่มงานส่งเสริมอยู่นะเจ้า แล้วก็จะมีทีมอีกหนึ่งทีมก็คือของกลุ่มงานยุทธศาสตร์นะเจ้า จะมาทำเก็บประเมินผลของท่านวันต่อวัน ทุกวันเขาจะมีสรุปถอดบทเรียนเอาไว้หื้อกับทางตำบลบ้านตุ่นเฮานะเจ้า แล้วก็มีทีมงานของสารสนเทศที่ท่านมานะเจ้าเนาะ เขาจะมีไลฟ์สด เขาจะมีถ่ายรูปทำเป็นวิดีทัศน์เพื่อรายงานผลในส่วนกลางทุกวันนะเจ้า จะมีทีมงานของสารสนเทศ งั้นเรียนเชิญทางทีมงานของจังหวัดนะเจ้าเนาะว่า ท่านบ่ได้อยู่แบบโดดเดี่ยวนะ ท่านมี 15 คน แล้วก็มีทีมงานของอำเภอนะเจ้า แล้วก็มีน้องนะเจ้าเนาะ นพต. ตี้ดูแลในเรื่องของอันโคกหนองนานะเจ้าเนาะ เชิญด้านหน้าเลยเจ้านะคะ น้องนุ้ยมาหรือยัง จ้ะ อ่ะ รายงานตั๋วกั๋นเนาะ อันเนี้ยจะอยู่กั๋นแหม 2 วันนะเจ้า หลังจากนั้นนะ อันนี้ก็จะเข้าอบรมนะเจ้า เพราะว่าเดี๋ยวทาง มท.1 นะเจ้า เปิ้นจะมาร่วมนะ พิธีรับพระราชทานเพลิงศพ ทีมของกระทรวงมหาดไทยทั้งหมดจะมาอยู่ตี้พะเยา ท่านอธิบดีกรมการพัฒนาชุมชนก็จะมาเจ้า เพราะฉะนั้นนี่พะเยาเฮาจะคึกคัก ทีมงานของเจ้าหน้าที่พัฒนา เจ้าหน้าที่ในส่วนของกระทรวงมหาดไทยทั้งหมดจะต้อง อยากอู้อยากบอกหยังลอง เพราะว่าเฮาเขียนบ่เก่ง แต่เฮาอู้เก่ง เฮาก็บอกเปิ้น อย่างน้อยเฮาจะได้ร่างหรือได้ต้นแบบของบ้านตุ่นออกมานะเจ้าเนาะ อันนี้ก็ อันก่อนจะส่งไมค์ต่อก็ขอ ส่วนหนึ่งขอขอบคุณทีมงานพัฒนาชุมชนของอำเภอเมืองนะเจ้า แล้วก็ทีมงานของตำบลบ้านตุ่นนะเจ้าเนาะ น้อง นพต. ขอฝากเวที 3 วันนี้ไว้ เพราะว่าเฮาจะเป๋นต้นแบบหื้อกับแหมเก้าอำเภอ ซึ่งเก้าอำเภอเปิ้นจะดำเนินก๋านวันตี้ 23 ถึง 25 นะเจ้า แล้วก็ในก๋านดำเนินก๋านเนาะ หัวหน้าเนาะ ขอฝากเวทีทั้งหมดนะคะ ไว้กับน้องเขา เพราะวันพูกเนาะ มันก็จะมีแหมเวที
เนาะ ยังบ่ฮู้จักกั๋นเตื้อนะเจ้า ก็ปี้สารภี มีปานนะเจ้า นักวิชาการพัฒนาชุมชนชำนาญการ ผู้ช่วยหัวหน้ากลุ่มงานส่งเสริมการพัฒนาชุมชนจังหวัดพะเยานะเจ้าเนาะ จื้อเล่นจื้อพีเจ้า ก็เจอกั๋นก็ทักทายกั๋นนะเจ้าเนาะ ก็เป๋นผู้รับผิดชอบในส่วนของงานอบรมผู้นำทั้งหมดของจังหวัดพะเยานะเจ้าเนาะ ก็คงจะได้ไปแหมหลายจุดตี้จะได้ไปเยี่ยมเยียนปี้น้องเฮานะเจ้าเนาะ จะใดก็ 3 วันนี้ก็ฝากเนื้อฝากตั๋วตวยนะเจ้าเนาะ มีหยังก็อู้จ๋ากั๋นนะเจ้าเนาะ เป๋นปี้เป๋นน้องกั๋นนะเจ้าเนาะ ค่ะ ขอบคุณค่ะ
เจ้าก็ขอสวัสดีวันที่สองนะเจ้าตะวาเนี่ยได้แนะนำตัวแล้วเนาะ ทำกรรมนะเจ้าจื่อขวัญจิตขาวสังนะเจ้านักวิชาการพัฒนาชุมชนชำนาญการนะเจ้ากลุ่มงานส่งเสริมการพัฒนาชุมชนนะคะ ก็ อดีตเนาะเคยเป็นพัฒนากรอยู่อำเภอเมืองนะเจ้าก็คงคุ้นหน้าคุ้นตากันดีนะคะ ก็ ในส่วนของน้อยเองนี่คือรับผิดชอบในส่วนของ งานในเรื่องของการส่งเสริมการเรียนรู้นะเจ้า ก็คงเป็นเรียนรู้ไปกับท่านตัวนะคะ แล้วก็คงเป็น โอกาสดีนะเจ้าที่ได้มาร่วมกับท่านอีกครั้งนะคะ ขอบคุณเจ้า
ครับเรียนท่านผู้อำนวยการกลุ่มงานส่งเสริมการพัฒนาชุมชนนะครับ ท่านพัฒนาการอำเภอนะครับ แล้วก็พี่ๆพัฒนากรนะครับอำเภอเมืองทุกท่านนะครับ แล้วก็สวัสดีนะครับ ผู้นำการเปลี่ยนแปลงนะครับ ทุกท่านนะครับ ในวันนี้นะครับ ผมนะครับกิติทาใจครับเป็นนักวิชาการนะครับ อยู่ที่กลุ่มงานสาธารณสุขแดกได้เต็มที่นะครับ เพราะว่าภาพที่จะประชาสัมพันธ์นะครับ ค่อนข้างเป็นกิจกรรมที่ไม่เป็นทางการเป็นกึ่งทางการนะครับ ก็ในวันพรุ่งนี้นะครับ ก็จะพบกับผมนะครับในส่วนของการประชาสัมพันธ์นะครับ กิจกรรมของผู้นำการเปลี่ยนแปลงว่าเราจะนำการเปลี่ยนแปลงตรงนี้ยังไงนะครับ ถ่ายทอดให้กับสาธารณชนได้ทราบว่าเรามีการดำเนินงานในเรื่องของเศรษฐกิจพอเพียงนะครับ ในเรื่องการปลูกผักยังไงนะครับ กิจกรรมต่างๆนะครับ ร่วมกับนักพัฒนาพื้นที่ต้นแบบนะครับ เดี๋ยววันพรุ่งนี้เจอกัน แล้วก็จะพบกับท่านผู้อำนวยการกลุ่มงานสารสนเทศด้วยนะครับ ในเรื่องของการนำหลักปรัชญาเศรษฐกิจพอเพียงนะครับ ไปใช้ในชีวิตประจำวันนะครับ สู่การปฏิบัตินะครับ กับคลิปวิดีโอพรุ่งนี้นะครับโป่งธนูนะครับ มาดูว่าโป่งธนูเป็นยังไง แล้วก็จะมีการถอดบทเรียนกันในวันพรุ่งนี้ด้วยนะครับผมครับขอบคุณครับ
วงชัยเนาะท่านได้รับ การอบรมหลักสูตรหลายหลักสูตรแล้วก็เป็นผู้ปฏิบัติจริงนะเจ้าเข้าไปดูพื้นที่ของหมู่บ้านเป็นว่าโอ้ทำเกษตรอินทรีย์หลายอย่างนะคะ วันนี้เดี๋ยวหมอเวทีให้ปีเพียวเลยนะเจ้า เชิญเจ้า
ครับผมก่อนอื่นนั้นขออนุญาตเอาแม่ออกนะครับเนาะ เจกำเมืองเนาะ กำเมืองบ้านเฮาเนาะ ใส่ฟังบ่ฮู้เรื่องหรอกกำเมือง การทำเกษตรกูวันนี้นะครับเฮาทำมันเหมือนกับว่าเฮาทำไผ่ทำมัน เฮาบ่ได้ทำแล้วเฮามาคิดนะครับเนาะว่าที่เฮาทำเนี่ยมันถูกก่อ ถูกหรือ5 วัน บ่มีกิน28 วันบ่มีเจี้ย นี่แสดงว่าการหมักที่สมบูรณ์แบบจะต้องใช้เวลา1 เดือนนะครับ เดี๋ยวเขาจะบอกกฎกติกาก่อนที่เขาจะไปเป็นฐานนะครับเนาะฐานน้ำหมัก วันนี้เขา จะอู้เกี่ยวกับฐานน้ำหมักมีอย่างพ่อง มี ฮอร์โมนไข่ฮอร์โมนนมสดจุลินทรีย์หนอกล้วยมีฐานของปุ๋ยหมักนะครับ ปุ๋ยหมักปุ๋ยแบบว่าพี่กองนะครับเป็นจะได้ เขาเนี่ยเขาใจมูนี่ เขาห้องว่าเป็นวิชาปึ่งตัวเก่า การที่ เขาจะทำโคกหนองนา ตามกระบวนการพวกนี้เขาจะต้องเปิ่งตัวเก่าขึ้นได้ก่อนตราบใดที่เขาเปิ่งตัวเก่ามาได้เนี่ยเขาซื้อกล่องเปิ่นเนี่ย มันก็มีที่ไหลออกนะครับเนาะเขาฉะนั้นเขาจะต้องมีความหู้ครับ มีความหู้ที่จะมาถ่ายทอดให้กัน นะครับมีความหู้ที่ถ่ายทอดให้กันเริ่มตั้งแต่ว่า เขามักจะได้ที่ห้องว่าสมบูรณ์แบบมักจะได้ที่มาห้องว่าเป็นขยะ มักจะได้ที่คือสมบูรณ์ แล้วเขาแจ้งอย่างมากพอ เน้นวัสดุที่อยู่ในบ้านครับ มันต้องไปหานอกบ้าน เพราะเขาได้เปิ่มตัวเก่านะครับเนาะจากวันว้าที่เขาได้ยินมาแล้วว่า หนึ่งครัวเรือนเลี้ยงหนึ่งหมู่บ้านหนึ่งหมู่บ้านเลี้ยงหนึ่งตำบลหนึ่งตำบลเลี้ยงอะไรนะ หนึ่งอำเภอหนึ่งอำเภอเลี้ยงหนึ่งจังหวัดเลี้ยงหนึ่งประเทศ นะครับตามสเต็ปนี้นะครับ ถ้าตอนนี้เขาปิดสวนทั้งหมดเนี่ยเขาอยู่ได้กันก็ ปิดหมู่บ้านเนาะ สัก3 เดือนได้ก็บอกออกไปการแน่เนาะเขาสุจันเนาะ เป็นปีก็ได้ คนเดียวก็อ่ะ <laughs> คนเดียว ฉะนั้นเวลาเขาอย่างเงี้ยอย่างก็ตามเนี่ย เขาจะต้อง ช่วยกันตัว ว่าใจว่าเอาก็ตัวหลอก เนาะต่อไปปัจจัยนะครับต้องเป็นระบบกลุ่มเลยนะครับ เนาะระบบกลุ่มนะครับระบบพักของเขาก็เหมือนกันปลูกผักจะได้ แอมไปเนี่ยมาตลอดชีวิตนะแอมเนาะ น้ำมักอย่างว่าโอ้โหสิเก่าวะนะ <laughs> เอา จับพวกเนี่ยก็เนี่ย สักข้อเสียงเนี่ยก็เนี่ยถามว่าอย่างนี้โมโหใช่ไปเลยอะ <laughs> ฉะนั้นมันจะต้องอ้างอิงตามวิชาการด้วยครับว่าเขามักแล้วได้ผลก็ น้ำมักเนี่ยมันมีอยู่2อย่างนะครับที่เขาจะต้องใจหนึ่งมักเพื่อเป็นจุลินทรีย์ สองมักเพื่อที่จะเป็นฮอร์โมน ฮอร์โมนหรือปุ๋ย มีผลอย่างเดียวกันนะครับฮอร์โมนกับปุ๋ยนี่นะ แต่เขาก็สามารถไปขายได้นะครับสมมติเขาทำน้ำมักอย่างสักอย่างดีกว่าสุดยอดเขาเขียนว่าปุ๋ยน้ำนี่นะไปวางขายถูกจับนะครับ มาได้นะเขาต้องบอกว่าน้ำหมักอย่างมั่วตั้งชื่อไปเลยต้องบอกที่บุมีคำว่าปุ๋ยนะครับคำว่าปุ๋ย นายทุนเอาไปกินเรียบร้อยแล้ว ถ้าเอาไปตั้งชื่อโดนจับครับ แต่เขาไม่ต้องถึงขายเนี่ยตอนนี้เขามาเปิ่งตัวเก่าเขาได้ก่อนว่าเขาอย่างเงี้ยจะได้ให้เปิ่งตัวเก่าเขาได้ เวลา ปรับปรุงดินส่วนนี้ เดี๋ยวผมมาเล่านะเขาเล่ากันครับก่อนที่ไปถึงปฏิบัตินะครับเนาะ เขาว่าจุลินทรีย์เนี่ยมันมีหน้าที่อย่าง แล้วมันลุกที่ไหน มันมีก็ EM คุณจักก็ พอดอคุณจักก็ คุณจักเล่าใจอย่าง
ฮอร์โมนน่ะไข่5 กิโล
กำใจแต่อยู่ในโม่ <laughs> มาพอสองหมดอายุแล้ว <laughs> แต่ก็ แล้ว หนูนี่เป็นศิษย์เก่าน้ำมักเนี่ย แล้วโห่ก่อนน้ำมักที่อยู่บ้านเขาใจได้บ่ใจได้ ใจได้โห่ได้ได้ว่าใจได้ EM มาจากห้องแลบของญี่ปุ่นนะครับเปิดวิจัยในห้องแลบนะครับ แล้วบ้านเขาเป็นจะได้ ภูมิอากาศเป็นจะได้ มันจะต่างกันไป ฉะนั้นผลของในห้องแลบกับมาเจอบ้านเขาต่างกันครับ บ้านเขาเป็นเมืองร้อนนะครับ ญี่ปุ่นก็เป็นอย่างนะครับ ถามว่าใจได้ก็ใจได้ แต่อาจจะบอกเป็นประสิทธิภาพสูงสุดนะครับ เจ้าของเขาแสถามว่าสังเคราะห์แสงเป็นอินทรีย์ก็ มันมีผงชูรส ผงชูรสคืออย่าง บอกว่าแต่โหใส่ว่าใส่แกงแล้วล้ำกัน <laughs> ผม มาเจอครับมันสังเคราะห์ครับ ผงชูรสสังเคราะห์เป็น น่าจะเป็นเมตากลูตาเมตนะครับ ผลิตออกมานะครับ เนาะเป็นสังเคราะห์มาจาก มันสำปะหลังครับ ถามว่าเป็นสารเคมีครับ สารสังเคราะห์ห้ามเอาไปใจในระบบอินทรีย์ครับใจมาได้ครับ สารสังเคราะห์มาได้ แต่ยกเว้นแร่ธาตุได้ครับ ยกเว้นแร่ธาตุนะครับ แร่ธาตุอย่างเช่นแคลเซียม